จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และได้ขยายยอดผู้ติดเชื้อออกไปเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองคู อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ทำให้ต้องปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ และโรงเรียนต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนที่โรงเรียนเป็นการเรียนรู้ที่บ้าน โรงเรียนบ้านหนองคู ภายใต้การบริหารงานของนายศิลป์ สัตพันธ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีข้าราชการครู สิบเจ็ด คน นักเรียน สองร้อยยี่สิบสอง คน ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันคิดค้นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตามศักยภาพ และความพร้อมของแต่ละบุคคลโดยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ จากการสำรวจข้อมูลความพร้อมของผู้เรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า สรุปได้ว่า โรงเรียนบ้านหนองคู มีการจัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบคือ ออนไลน์ ซึ่งจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น On Hand จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา และ On Demand On Hand จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล โดยระดับอนุบาลโรงเรียนบ้านหนองคู ได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานด้วยรูปแบบ On Demand โดยเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ และ On Hand เรียนรู้ที่บ้านจากแบบฝึกหัดและใบกิจกรรม มีกระบวนการดำเนินงานแบบ STP and KIDS DEE Model ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มเป้าหมายหลัก สาม ส่วนคือ S Student นักเรียน เป็นผู้ที่ได้รับการจัดการศึกษาโดยตรง ผ่านการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน On Demand และ On Hand ส่วนที่สองคือ T Teacher ครู เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ไปสู่เด็กให้เกิดการเรียนรู้ตามศักยภาพและความพร้อมของแต่ละคน ส่วนที่สามคือ P Parent พ่อแม่ ผู้ปกครอง ที่เป็นผู้ช่วยในการนำความรู้ไปสู่ผู้เรียน และคอยช่วยเหลือประสานงานกับครู สื่อสารความก้าวหน้าและปัญหาต่างๆในการเรียนของเด็กอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมีกระบวนการในการดำเนินงานดังนี้ K Key Success ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันตั้งเป้าหมายในการจัดการศึกษาให้กับเด็ก โดยร่วมกันคิดค้นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ร่วมกันวางแผน วิเคราะห์ และหาแนวทางในการแก้ปัญหา กำหนดปฏิทินการดำเนินงาน รวมทั้งการสร้างทีมงานที่เข้มแข็งให้เกิดขึ้นในองค์กร I Interview การสัมภาษณ์ คณะครูได้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสำรวจความพร้อมของเด็กแต่ละคน สรุปเป็นข้อมูลสารสนเทศ ได้แบ่งเด็กออกเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มที่มีความพร้อมมาก กลุ่มที่มีความพร้อมปานกลาง และกลุ่มที่มีความพร้อมน้อย D Design การออกแบบการจัดการเรียนรู้ คณะครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละกลุ่ม คือกลุ่มที่มีความพร้อมมาก ก็จะให้เรียนทั้งแบบ On Demand และ On Hand ซึ่งเด็กสามารถเข้าเรียนรู้ได้ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน ผู้ปกครองก็สามารถร่วมเรียนและทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับเด็กได้ ส่วนกลุ่มที่มีความพร้อมปานกลาง สามารถเลือกเรียนแบบ On Demand หรือ On Hand อย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเด็ก และกลุ่มที่มีความพร้อมน้อย ก็จะให้เรียนแบบ On Hand โดยครูจะนำแบบฝึกหัดและสื่อการเรียนรู้อื่นๆ ให้เด็กได้เรียนรู้ที่บ้าน โดยมีผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครูในการถ่ายทอดความรู้
หมวกนะคะ
กอไก่หมวก
กางเกงคอควายรองเท้าค่ะ
อ่า รองเท้าเสื้อคู่กับอันไหน
อ้าวเด็กๆลองคิดสิคะว่าเสื้อน่าจะใช้คู่กับสิ่งของชิ้นใดนะคะ
คู่กับอันไหนคะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
S Solve แก้ปัญหา ครูมีการสอบถามปัญหาที่เกิดจากการเรียนของเด็กทุกวัน แล้วปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนให้สอดคล้องกับศักยภาพของเด็ก เช่น เด็กบางคนเมื่อเรียนแบบ On Demand แล้วมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต ก็เปลี่ยนมาใช้การเรียนแบบ On Hand หรือบางคนอยากเรียนแบบ On Demand แต่ไม่มีอุปกรณ์กับอินเทอร์เน็ต ก็ให้เด็กไปเรียนกับเพื่อนที่อยู่บ้านใกล้เคียง และครูก็มีการติดตามความก้าวหน้า และปัญหาการเรียนของเด็กโดยใช้ช่องทางไลน์ แล้วนำไปใช้ในการปรับปรุงการสอนในสัปดาห์ต่อไป D Development การพัฒนา การสอนแบบ On Demand และ On Hand สามารถส่งเสริมพัฒนาการทุกๆด้าน เช่น ด้านร่างกายก็จะให้เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อมือในการทำใบกิจกรรมต่างๆ ด้านอารมณ์ ให้เด็กได้เกิดความภาคภูมิใจในการทำงานจนสำเร็จ ด้านสังคม เด็กได้เรียนรู้การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การยินดีและชื่นชมผลงานของเพื่อนๆผ่านไลน์ และการกล้าแสดงออกจากการนำเสนอด้วยคลิปวิดีโอต่างๆ ด้านสติปัญญา เด็กก็จะได้เรียนรู้ทักษะการคิดผ่านบทเรียนออนไลน์ ใบกิจกรรม รวมทั้งการสื่อสารผ่านคลิปวิดีโอ
อย่าให้เกะกะ
อย่าให้เกะกะ
อย่าได้ลดละ
อย่าให้ลดละ มองแล้วน่าดู
มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็ว
สงสารเร็ว
E Evaluate การประเมินผล ครูมีการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand และ On Hand โดยประเมินจากผลงานใบกิจกรรมต่างๆ การนำเสนอด้วยคลิปวิดีโอ การสอบถามผ่านไลน์ อีกทั้งให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินผลการเรียนของเด็กด้วย ว่าในสัปดาห์นี้เด็กได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีปัญหาหรือควรได้รับการแก้ไขอะไรในสัปดาห์ต่อไป
อ๋อใบงานใหม่แล้วมีปัญหาอะไรไหมลูกของกำไรอ่ะมีปัญหาอะไรไหมคะ กำไรไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเรากำไรเก่งมากเลยอ่ะ
กำลังทำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ทำเสร็จแล้ว
E Efficiency ประสิทธิภาพ การรายงานผลการเรียนการสอนต่อผู้บริหารสถานศึกษา และประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนได้รับทราบ เพื่อเป็นการสะท้อนผลถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand และ On Hand ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของโรงเรียน และผู้ปกครองในการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ติดตามนิเทศการดำเนินงานของคณะครู ให้กำลังใจคณะครูและนักเรียน ได้สอบถามปัญหาและให้คำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป กระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ STP and KIDS DEE Model โดยใช้หลักการ Homeschool Based Learning การจัดการศึกษาโดยใช้บ้านเป็นฐานแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนเป็นแหล่งกระจายความรู้ ผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยนำความรู้ไปสู่ผู้เรียน ส่งผลให้ครู เด็กปฐมวัย และผู้ปกครองมีความพึงพอใจในกระบวนการจัดการศึกษา และได้รับการยอมรับจากชุมชน และผู้ปกครองว่าเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สะท้อนให้เห็นถึงผลการดำเนินงานของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจิราปัญญาของไทยค่ะวันนี้หนูจะมานับเลขค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ one two three four five six seven eight nine ten บ๊ายบายค่ะ Hi everybody. My name is วรชยาชำนาญ Nickname is กำไล
I am six.
I am six year old.
I study at
I study at บ้านหนองคูตระกูล บ๊ายบาย.